เต๋า ทีวีพูลวอนอย่าซ้ำเติม แมท ภีรนีย์น่าสงสาร ช้ำใจ จุกอก เป็นทุกข์แค่ไม่แสดงออก เรียกได้ว่าหายสงสัยกันสักทีสำหรับสาวแมท ภีรนีย์ได้ออก ยืนยัน เลิก สงกรานต์แล้ว โดยแมทบอกว่าเลิกแล้วค่ะ คือเราได้ถอยออกมาตั้งแต่เดือนทกปีที่แล้ว แต่ที่ไปออกรายการแฉ แล้วบอกว่ายังไม่เลิก เพราะมันมี detail อะไรหลายอย่าง ทั้งตู่และครอบครัวพี่สงกรานต์ที่คอยออกมาปกป้องเรา ในส่วนของสาเหตุที่เลิกกันนั้น มันเป็น detail เล็กๆหลายๆ อย่างที่เราพยายามปรับกันแล้ว แต่ไม่ได้ ทางคุณปู่และครอบครัวพี่สงกรานต์ก็คอยให้กำลังใจ คอยเชียร์ อยากให้ลองดูอีกสักตั้ง แต่มันไม่ได้ ตอนนี้ก็คือเลิกกันแล้ว ในส่วนของร้านไอศกรีม ก็ได้จัดแจงมอบอำนาจให้คนอื่นมาดูแล้ว เพราะถ้าเราจะ move on จะไปนั่งหน้าสลอนแบบนั้นทำไม ส่วนเรื่องพี่พกยืนยันชัดเจน เราเป็นแค่พี่น้องกันค่ะ ล่าสุดเต๋า ทีวีพูลพูดถึงประเด็นความรักที่เพิ่งจบลงของ แมท ภีรนีย์และสงกรานต์ เตชะณรงค์ผ่านรายการบิ๊กแดงชาแนลเผยว่า บางคนซ้ำเติมน้อง อย่าซ้ำเติมน้องเลยนะคะ พี่รู้รายละเอียดมาพี่ก็ไม่ซ้ำเติมสงสารน้องการเลิกกันครั้งนี้ น้องแมทอาจจะไม่ได้ดูซึมเศร้าอะไรมากมาย ดูสนุกสนาน แต่จริงๆน้องเขาก็มีความทุกข์น้องเขาก็เป็นคนหนึ่งที่น่าสงสาร เขาก็เจ็บปวด ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บปวด เขาเสียใจ ผู้หญิงแรงๆเวลามันเสียใจก็จะอยู่ภายใน ไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะ ให้กำลังใจน้อง แล้วก็เห็นว่าตอนที่เลิกกันใหม่ๆก็ต้องยอมรับนะคะว่าน้องเสียใจ ไม่ใช่ไอหนอเสียใจ มันช้ำใจจุกอก หลายๆเรื่อง แต่พูดออกมาไม่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ขอไว้ แต่วันนี้น้องก็ได้พูดแล้ว ให้กำลังใจเธอดีกว่า อย่าไปซ้ำเติมเธอเลย โอกาสกลับมาคืนดีไม่มีแล้ว แต่ไม่มีอะไร เป็นคนรักใครรักจริงนักเลง อยากเกิดก็เปิดมา ไม่มีอะไร อย่าไปซ้ำเติมน้อง สงสารน้อง ยังไงก็ดูเป็นข่าวบันเทิงไปแล้วกันนะ